ครับทุกคนนะซึ่งว่าร้านนี้นะร้านอาหารแบมบูนี่ซึ่งว่ามีเอกลักษณ์อยู่ที่อุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ที่ว่าเป็นถ้วยบวงสามทุกอย่างก็คือใช้อ่าทำมาจากไม้ไผ่ทั้งนั้นนะทุกคนนะนี่ครับนี่คืออุปกรณ์การใส่อาหารนะทุกคนนะทุกอย่างจะทำมาจากไม้ไผ่ทั้งนั้นครับนี่ดูครับตัวนี้ก็เป็นจานนะเป็นจานนี่พนักงานไทยบ้านเดียวกัน บรรยากาศร้านอ่าคนเยอะมากทุกคน จะทำอาหารใช้บางไม้ไผ่นะ นี่ตอนเทนะ เทลงเลยโอ้ร้อนมาล่ามข่อยนะทุกคนนะกราบสวีดัสสวัสดีสวีดายสบายดีจ้ะทุกคนนะวันนี้ก็ happy birthday to you ทุกคนปะวันนี้พิมพ์จะพาทุกคนไปเที่ยวไปชมร้านอาหารแล้วก็ไปซิมร้านอาหารร้านหนึ่งนะที่ว่าร้านนี้ซึ่งว่าจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวพิมพ์ไม่ขอบอกเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามันคืออะไรซึ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของพิมพ์ไงก็เลยพาครอบครัวมากินข้าวนะทุกคนนะ
ได้สบาย
นี่สบายดีท
สบายดี สบายดีล่ะสบายดี
ุ <laughs> ไป
แกะแกะขนมเราให้ได้ก่อนขอบใจกัน
ทูก่อนทูก่อนงอแล้วรัว
ไทยบ่
นะทุกคนนะซึ่งว่านี่ก็คือหน้าร้านครับไปร้านนี้บรรยากาศโคตรชิลเลยนะทุกคนนะซึ่งว่าเป็นบรรยากาศที่แบบอยู่ท่ามกลางไม้ไผ่นะทุกคนนี่หลวงพระบางไบโอแบมบูนี่ครับโอ้โหเข้ามาก็เป็นแบบนี้นะทุกคนบรรยากาศแบบสมัยนั่งแบบนั่งนั่งนั่งไทยนะพิมเคยดูนะนั่งอะไรย้อนยุคอะ <laughs> สวยงามมากอ๋อเย็นมากทุกคนเย็นเย็นดูบรรยากาศนะว้าวโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนเราพิมพ์จะพาทุกคนเดินดูครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะซึ่งว่าวันนี้เราก็มากันสามคนครับทุกคนครับโอ้โหมีนักท่องเที่ยวไทยเยอะมากนะด้านลุ่มครับเดี๋ยวพิมพ์จะถ่ายภาพให้ดูนะทุกคนนะนี่เพิ่งมาครั้งแรกครับทุกคนนะซึ่งว่าร้านนี้นะร้านอาหารแบมบูนี่ซึ่งว่ามีเอกลักษณ์อยู่ที่อุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ที่ว่าเป็นถ้วยบวงสามทุกอย่างก็คือใช้อ่าทำมาจากไม้ไผ่ทั้งนั้นนะทุกคนนะอ่าที่ว่าทุกอย่างคือทำมาจากไม้ไผ่ครับเดี๋ยวพิมจะพาทุกคนดูนะครับเป็นซ้อนเป็นเป็นซามเป็นจานทุกอย่างนะนี่ข้างในนี่นะทุกคนขอถ่ายคลิปได้บอนี่นี่นะทุกคนนี่คือภาชนะหรือว่าเป็นเป็นเป็นถ้วยนะทุกคนนะนี่ นี่ครับ นี่คืออุปกรณ์การใส่อาหารนะทุกคนนะ ทุกอย่างจะทำมาจากไม้ไผ่ทั้งนั้นครับ นี่ ดูครับ ตัวนี้ก็เป็นจานนะ เป็นจาน นี่ เห็นยังฮะน่ะ
เอาะล่ำ
เอาะล่าม โอ้โห นั่นเป็นการทำเอาะล่ามนะทุกคนนะที่ว่า เห็นไหม ที่ว่าใส่บางไม้ไผ่ อ่า ทุกอย่างทำจาก บางไม้ไผ่ทั้งนั้นนะทุกคนนะ อุปกรณ์ อ่า เห็นไหมทุกคนน่าสนใจนะ นี่ นี่ทุกอย่างก็เลย มีแต่ไม้ไผ่ครับ ป่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราได้ที่นั่งแล้ว เพราะว่าวันนี้แขกเต็มนะ แล้ว อ่า แขกที่ว่าจองเขายังไม่ทันมาแล้ว พวกเราจะไปนั่งกินก่อนครับ เดี๋ยวแขกเข้ามาแล้วเราก็จะออก <laughs> ไป
กดเกิบได้เด้อ
นี่ ชั้นบนนะทุกคนนะ ไป Let's go คอยเด้อ สลัดเด้อ นี่บรรยากาศทุกอย่างไม้ไผ่ทั้งนั้นครับทุกคน ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ อู้ ระวังตีนทะลุเด้อ นี่คือบรรยากาศทางในลานนะทุกคนนะ เป็นชั้นชั้นสอง จะได้มา โอเค นี่ครับทุกคนนะ นี่ก็คือเป็นเมนูอาหารที่ร้านแบมบูเพิ่นเอามาให้นะ เดี๋ยวพิมพ์จะข้อเลือกก่อนครับว่าเราจะเอาอะไรมากินนะ กินข้าว กินข้าวเที่ยงครับทุกคนครับ กินข้าวเที่ยงนะ อ่า เมนูแนะนำ มี มี มียังไงหลัก
อ๋อ จะมีอ่อลามควาย แล้วก็มีซี้นซำพริก ไส้อั่ว แล้วตำหลวงพระบาง ไข่แผ่น แจ่วบอง
ประมาณนี้เนาะ เป็นเมนูที่ว่าแนะนำที่คนมักสั่งกินนะ โอเค เอา
ต่ำลงบางก็ได้
นี่ครับทุกคน ซึ่งว่าดูนะ อุปกรณ์ที่ใช้เป็น เป็น เป็นส้อมนะทุกคนนะ ส้อมก็มาทำมาจากไม้ไผ่ อ่า ไม้ทู่นี่ก็ปกติคือไม้ไผ่แล้วนะ แต่ว่านี่ครับ ซ้อนนะ ซ้อนก็ทำมาจากไม้ไม้ไผ่หรือว่าบ่วง อ่า บ่วง นี่ก็เป็นจานครับทุกคนครับ จาน จานตัวนี้ก็เป็นแก้วน้ำนะ แก้วน้ำ นี่ก็เป็น เป็น เป็น อ่า ชามเล็กๆ อ่า ชามเล็กๆ ไว้ตักแกง ไว้ใส่แกงครับ นี่ครับ ดูโถ้น้ำก้อนนะทุกคน <laughs> โถ้น้ำแข็งครับ โถ้น้ำแข็งก็ทำมาจากไม้ไผ่ น่ารัก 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 นี่ ดูพนักงานร้านเยอะมาก ครับทุกคน เดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆนะ ภายในร้านครับว่า มีอย่างน่าสนใจแด่นะ โอเคครับ พิมพ์จะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศข้างล่างก่อนครับ ทุกคนครับ ดูครับ ตรงนี้ก็เป็นริมน้ำนะ นี่นะทุกคน สวัสดีก็เป็นบรรยากาศ เป็นแบบริมน้ำครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ อ่ ตรงข้างล่างก็เป็นน้ำคานนะทุกคนเห็นไหม เป็นแม่น้ำคานครับ แม่น้ำคาน นี่ก็เป็นบรรยากาศในลาน โอ้โห ดูครับทุกคน ตกแต่งด้วยไม้ไผ่ อ่า นี่ นี่ก็พนักงาน พนักงานไทยบ้านเดียวกัน บรรยากาศลาน อ่า คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก นี่ รอหน่อยหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่รอเท่าผมนะ โอเค เดี๋ยวไปข้างบนกันต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ น่ารักมากทุกคน สว่าพิมพ์อยู่หลวงพระบางก็จริงนะ แต่ว่าไม่ไม่เคยมานะทุกคนนะ เพราะร้านนี้จะดังมากๆครับ เพราะว่ามีเอกลักษณ์ ก็คือใส่ทุกอย่างก็คือเป็นไม้ไผ่ทั้งนั้นนะ ดูเก้าอี้ที่เขาทำครับ ดูบันไดขึ้นก็เป็นนี่นะ เขาตรงเคาน์เตอร์ นี่ สว่าอาหารมีหลากหลายเลยครับคนให้เราเลือกนะ อาหารเยอะแยะ อ่าฮะ อาหารเยอะมาก นี่ นี่ก็เป็นตู้เล็กๆ ที่ทำจากไม้ไผ่ ทุกคนมีหน่อไม้ออกด้วยนะ หน่อไม้ หน่อไม้สดๆ <laughs> หน่อไม้สดๆ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพิมพ์จะขอไปกินข้าวก่อนนะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพิมพ์ครับ อย่าลืมครับ อวยพรให้พิมพ์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมครับทุกคนครับ อยู่กับพิมพ์ไปนานๆนะ อันนี้ก็คือวันเกิดของพิมพ์พาครอบครัวมากินข้าวครับ นี่ทุกคนมาแล้วนะ เอาะหลาม เอาะหลามลงมาบางนี่นะ ใส่บางไม้ไผ่ครับทุกคนครับ จะทำอาหารใส่บางไม้ไผ่นะ นี่ตอนเทนะ เทลงเลย โอ้ ร้อน มาล่ามควายนะทุกคนนะ มาล่ามเนื้อควาย ว้าว เยอะมาก นี่ ใจเด้อ นี่ครับ ส้มตำ ส้มตำลงมาบาง เหาะล่ามเชื่อเป็นสิ่งที่พิมพ์ชอบมากๆครับทุกคนครับ มาถึงแล้วจ้า นี่ทุกคนมา มา มา เป็นคนกินยังไงแด่บ้านี่
มัม
ทุกคนมา กินข้าวน้ำกันครับทุกคนครับ
อันนี้เอาไม่เมียวลูกบอกไม่เมียว
วันนี้ก็วันเกิดของพิมพ์ไง พากันมากินข้าวนอกบ้าน น้องไปคุณก็จะสนนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะได้กินกันหรือเปล่า วันนี้ต้องได้ผัดกันกินครับ มาทุกคนมา กินออกล่ามนะ นี่ครับ เอาะล่ามร้อนๆนะทุกคน น้องแทนคุณก็นั่งกินขนมอยู่ข้างล่างครับทุกคน <laughs> พ่อกับแม่กินข้าวกันเพราะยังไม่ได้กินข้าวเช้าไง ครับ นี่ ดูจ่องนะทุกคนนะตะหลิวอะน่ารักมาก มา กินข้าวกันทุกคน กินข้าวเที่ยง อืม นะ
เสียงจะไม่มีนะคะ
แซ่บเนาะ อร่อยมากทุกคนไปแล้วลุกไปแล้วลุกไปแล้ว
ตาม
<laughs>
อยู่หน้าไม่รู้
ตอนนี้น้องแทนคุณก็ <laughs> สุน ตอนนี้ผัดกันเอาแล้วครับ เพราะว่าที่เรากินนี่มันเป็นซันซ่องนะคนกลัวน้องจะตกนะ อืม ส้มตำอร่อยมากทุกคน นะทุกคนซึ่งว่าร้านนี้ก็อยู่ติดกับตัวเมืองเลยครับ <laughs> เขา ถ้าสมมติว่าเราเราอยู่ อยู่ตรงตลาดมือนะ ขี่รถมาถึงร้านนี้ก็ประมาณสักสิบนาทีครับทุกคนครับอยู่ใกล้ๆครับ สะดวกสบายนะบรรยากาศแบบธรรมชาติครับทุกคนครับ สวยงาม อยู่ท่ามกลางอ่าไม้ไผ่นะ Thank you โอ้ อาเมียนห้องนะคือว่าติดกันมา นี่นะคนนี้ก็เป็นจืนเฮือก <laughs> จืนเฮือกอร่อยครับตัวนี้อร่อยนะ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เดี๋ยวพิมจะบอกอ่าราคาอาหารที่เรากินนะประมาณเท่าไหร่ ครับทุกคนสวัสดีตอนนี้ก็เรากินข้าวเสร็จแล้วอ่ากำลังจะกลับบ้าน <laughs> กำลังจะกลับบ้านแล้วนะอ่าไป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 เพราะแทนคุณเรายังนอนแล้วอ่าน้องแทนคุณยังนอนแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาน้องแทนคุณกลับบ้านก่อน โอเคนะอร่อยนะคนนะซึ่งว่าอาหารที่เรากินวันนี้ก็ เอาะล่ามครับ เอาะล่ามก็ จะอยู่ที่ประมาณสักร้อยกว่าบาทนะสามหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วก็ ส้มตำก็ประมาณสัก อ่า หกสิบบาทนี่แหละครับส้มตำแล้วก็จืนเฮือกก็ประมาณคร่าวๆประมาณหกสิบบาทเช่นกันครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วครับ ซึ่งว่าวันนี้เราก็มาแนะนำร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่ว่าเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆชิลๆนะทุกคนนะแต่อาหารโคตรอร่อยครับทุกคนครับรับรองเลยครับมาล่วงมาอย่าลืมนะครับ ถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวพิมพ์พามานะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนหลายๆครับที่ว่า อ่าชมคลิปว่าพิมพ์ตั้งแต่ต้นจนจบนะวันนี้เราก็จะกลับบ้านก่อนครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครับ